สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวในย่านของพระราม 2 ค่ะ ตอนนี้โบอยู่ที่โครงการนี้แล้วด้วยนะคะ กับโครงการพฤกษ์ลดาท่าข้ามพระราม 2 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่น่าอยู่มากๆค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกค่ะ และก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ เพราะว่าที่นี่เขาปลูกต้นไม้ใหญ่ทั่วทั้งโครงการค่ะ ด้านในโครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำค่ะ ฟิตเนส และก็ยังมีสวนสาธารณะให้คุณออกมาออกกำลังกายหรือว่าผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันในคลิปนี้แบบใกล้ชิดเลยค่ะ ตามโบไปชมเลยค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านที่โบจะพามาชมกันนะคะ บ้านเลขที่ 189/191 ค่ะ อยู่ที่ซอย 11 ของโครงการค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ และ 1 ห้องโถงนะคะ ซึ่งด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันเลยค่ะ เราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 54.4 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 140 ตารางเมตรนะคะ เดินเข้ามาด้านในตัวบ้านสิ่งแรกเลยที่เราจะเจอก็คือเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ และมุมนี้ที่โบชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในบ้านนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้ค่ะ เป็นกระจกบานสไลด์แบบใหญ่ ๆ แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะได้ประหยัดไฟบ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณจะรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน และก็สามารถเปิดระบายอากาศได้อย่างดี ถัดมาค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมที่คุณสามารถทำเป็นมุมรับประทานอาหาร วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ อย่าง 10 ที่นั่งยังเหลือๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณได้แสงธรรมชาติได้ลมธรรมชาติตลอดทั้งวัน ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดไฟก็อยู่ได้แบบสบายๆค่ะ และก็ที่นี่นะคะ มุมนี้จะมีประตูขนาดใหญ่ เป็นบานใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คุณสามารถออกไปบริเวณด้านนอกของตัวบ้านได้ เชื่อมต่อกับสวนของบ้านค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ในส่วนด้านหลังตัวบ้านนะคะ เราจะเจอกับ 1 ห้องครัวค่ะ ห้องครัวตรงนี้นะคะ เราก็จะมีการ built in เฟอร์นิเจอร์ไว้บางส่วน อย่างตัว top เรามีให้เรียบร้อย มีซิงค์อ่างล้างจานให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีตู้โชว์ด้านบนตรงนี้ สามารถเก็บของได้นะคะ อย่างเก็บพวกอาหารสำเร็จรูป หรือว่าอุปกรณ์การทำครัวต่างๆ ค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ครัวที่นี่ห้องกว้าง รองรับครัวไทยได้ และมีประตูเชื่อมต่อกับบริเวณด้านหลังตัวบ้านค่ะ เวลาที่คุณทำอาหารทำครัวไทยทำอาหารประเภทแบบของผัดของทอดนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเรื่องควันเลยค่ะ เปิดประตูนะคะ ระบายอากาศได้ แล้วก็ไปสูดอากาศด้านนอกได้ด้วยค่ะ ชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านในตรงนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมข้างบนกันบ้างค่ะ ข้างบนจะมีอีก 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ แต่ละห้องพื้นที่ขนาดเท่าไหร่กว้างขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องแรกก่อนเลย ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้กว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม และก็จะมีระเบียงห้องด้วย นี่เราสามารถรับลมธรรมชาติได้เลยนะคะ และที่สำคัญห้องนี้มีหน้าต่างล้อมรอบตัวห้องค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้แสงธรรมชาติแล้วก็ลมธรรมชาติตลอดทั้งวันนะคะ และมองลงไปคุณจะเจอกับมุมสวนของตัวบ้านนะคะ และห้องนี้ค่ะ เราจะมีอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่เขาจะทำเป็นพื้นที่สวนเว้าเข้าไป โบแนะนำว่าตรงนี้คุณสามารถทำเป็น walk-in closet นะคะ เป็นมุมตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าใครอยากจะได้เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ พร้อมกับอีกหนึ่งห้องน้ำด้านใน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้อย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนเล็กกันบ้างค่ะ ห้องนอนเล็กจะมีทั้งหมดอีก 2 ห้องนอน ห้องแรกเลยนะคะ ที่โบพาไปชมกันจะอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้าน ปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวคนไทยเนี่ยส่วนมากจะให้ห้องที่อยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้านเป็นห้องพระใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันห้องนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ หรือถ้าใครมีสมาชิกครอบครัวหลายคน อยากจะทำเป็นห้องสำหรับน้องๆหนูๆก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาพอดีตัวเลยค่ะ คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป วางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องที่อยู่ส่วนด้านหลังของตัวบ้านกันบ้างนะคะ ห้องนี้ก็คล้ายๆกับห้องแรกที่โบพาไปชมกันนะคะ เป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงกัน และห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ถึง 2 บาน 2 มุมด้วยกันค่ะ คุณก็สามารถรับวิวนะคะ หรือว่ารับอากาศบริเวณด้านข้างตัวบ้านที่เป็นมุมสวน และก็รับวิวนะคะ รับอากาศบริสุทธิ์ในช่วงด้านหลังตัวบ้านได้เหมือนกันค่ะ ข้างบนนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำแรกนะคะ จะอยู่ในส่วนของห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ และก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ กับ 2 ห้องนอนเล็กค่ะ ห้องน้ำนี้พื้นที่กว้างมากๆค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังพฤกษ์ลดา 2 ท่าข้าม เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 2 ขับตรงไปประมาณ 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ขับตามทางต่อไปอีก 3.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับต่อไปตามทางอีก 2.8 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และสำหรับ EP นี้ที่โบพาไปชมกันค่ะ โครงการพฤกษ์ลดาพระราม 2 ค่ะ โครงการนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่จริงค่ะ และก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะได้บ้านหลังนี้เป็นเจ้าของกันใช่ไหมคะ ใครที่สนใจค่ะสามารถติดต่อพวกเราได้ หรือว่ามาชมสถานที่จริงได้ ติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ค่ะ J Asset Management หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลย และก็มีทั่วทุกย่านเลยค่ะ ใครอยากจะได้บ้านที่ไหน สอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ และเรายังมีให้บริการนะคะทางด้านของคำปรึกษาการยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหน หรืออยากจะให้พาไปชมที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ